สวัสดีท่านผู้ชมครับ ติดตามคลิป2ทีแรกว่าจะกลับบ้านซะแล้ว แต่ว่า พอตาชาน ลองเอาไฟแย่ๆไปลองดูนะครับ เจอรังไม่ใช่รังแตนนะครับ พี่น้องรังอะไรพ่อ ต่อนอนเวนใช่ไหม
ต่อนอนเวร
ต่อนอนเวนมันเป็นยังไงต่อนอนเวน
กลางเวรมันก็จะนอนกลางคืนมันก็จะออกไปหากิน
อ๋อก็คือตอนฉันจะนอนกลางวัน
ใช่
กลางคืนก็ไปหากิน
เหมือน มันคล้ายๆกับแมลง
มันเหมือนหนู
แมลงอะไรแมลงที่ออกไปหากินกลางคืนนะแต่มันมีพิษ
อืม อืม
มันเป็นก้นกิ่วๆเหมือนแมลงนั่นแหละ
อืม เหมือนแมลง แต่ตอนนี้ไม่ใช่ธรรมดา
เจ็บปวด
ซะเหลือเกิน
ใช่
ไปแล้วครับตาชานไปแล้ว นาแต่จะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย ตอนนี้ ตาชานก็จะเริ่ม แต่คง ต้องหลบนะครับ แต่จะหลบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับผม ไม่ได้กลัวสักนิดหนึ่งนะครับผมแต่ขอห่างสัก500 เมตรนะครับผม
แต่ทำไมไปอยู่ไกลจัง
ย่านครับผม
โอ้ย
ฮะ
มันจะย่านไปยังตอดมันก็บ่ตอดปานนั้นดอก
แม่นบ่
มันก็ตอดแค่เจ็บแค่ปวดก็พอ
ตอดหลายๆเป็นหมันเด้ครับว่า มาแล้วครับ โอ้โหมืออาชีพมากเลยครับ ระวังนะครับระวังนะครับ โอ้ไฟลุกแล้วครับ ระวังนะครับระวังนะครับ เอาครับเริ่มไล่ครับมันจะเริ่มไล่ตาชานแล้วครับ โอ้ระวังระวัง ระวังระวัง ระวังนะครับ มันไม่ใช่ธรรมดานะครับต่อนี้นะครับ โอ้โหตอนนี้ ใครจะเก่งกว่ากันครับระวังตาชานเอาระวังระวังตาชาน ระวังมันบินขึ้นสูงแล้วมันจะลงต่ำเด้อ นุ่นพ่ออยู่ช่วงปลายโก้ยปลายโก้ยปลายโก้ย พี่เงาอันพกไปคนโก้ยฝุ่นเพาะ งาโก้ยงาโก้ยอยู่งาโก้ย ทางหลัง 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 นี่ นี่ นั่น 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 อยู่งาผักกระโตนพู้น พู้น พู้น เห็นมันบินมาแล้ว มันจับอยู่ตรงปลายกล้วยพู้น โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา มันไล่อยู่นะครับผม มีไล่แล้ว พอเสิร์ฟน้ำมันอีกบ่
เดี๋ยว
เอายังไง มันมีแผลมันได้นี่ มีแผลมันได้นี่ มีแผลมันได้นี่เด้อ มีแผลมันได้นี่ เอาน้ำมันอีกเอา นั่น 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 โอ้โห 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 เสิร์ฟน้ำมันอีกไหม เสิร์ฟน้ำมันอีกแม่ มีแผลมันได้นะ
เสิร์ฟอะไรใหม่
เออ เสิร์ฟอะไรไหม โอ้โห มันโกรธมากครับ จะเข้าไปตัดเอาไหม จะเข้าไปตัดเอารังมันเลยไหม หรือยังไง จูดไว้เสิร์นหญ้าคานะ เอาไปสุมใส่หญ้าคาพู้น หญ้าคาข้างสระ อันข้างพู้น โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดา มันร้ายแรง น้ำมันเบิดแล้วบ่
ยังอยู่
ระวังหอนเด้อ โอ้ ดูคือกอกล้วยมันจะไปเสือ มันรังใหญ่มากครับ ไม่ใช่รังเล็กๆ ไม่ใช่รังเล็กๆ อย่างที่เราคิดกันนะครับ ถ้าเราคิดว่าจะเอาไม้ไปแม่นเอานี่ <laughs> คงต้องได้เข้าโรงพยาบาลครับ รอบสองครับ รอบสอง ยกที่สอง หั้นนะ พออันอยู่งาโกยพู้น เห็นบ่ อยู่งาโกยพู้น มันจับอยู่พู้น น่ะบินออกมาเด้อนะ อยู่งาโกยพู้น เห็นบ่ มันจับอยู่ เห็นอยู่บ่ เออ เจ้าเอาไปแล้ว ผ่าตัดออกมาโลด พู้นนำงาโกยทางเทิง มันบินขึ้นไปทางเทิงพู้น เห็นอยู่บ่ อยู่งาโกยนะ นั่น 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 มันอยู่งาโกยนี่ เห็นอยู่บ่ อันนี้เอ้ย เทิงปลายโกยพุ้น เทิงปลายโกยพุ้น เห็นอยู่บ่ เทิงปลายโกยพุ้น ตัวหนึ่งนะ เห็นเทิงปลายโกย ก็แล้วแต่ตาชานนะครับ อยู่ต้นกล้วยพุ้นหลายเด้อพ่อเอ้ย เอาละครับ ตอนนี้ตาชาน ต้นกล้วย อยู่ต้นกล้วย ต้นกล้วย เออ นั่น ถ้าแม่มันเบิดก็ตัดเอาเลย ตอนนี้นาแตไม่เข้าใกล้แต่สั่งมากนะครับ โอเค รังมันใหญ่มากนะครับ อายุพระ ไปตัดง่ายอยู่เพาะ รัง พ่อบอกว่ารังใหญ่มากครับ ดูท่านะพ่อ รอดูว่าจะได้ไหม ได้อยู่บ่ ฮะ
เห็นอยู่
เอาได้อยู่บ่ ฮะ ฮะ
นี่มันยังบินอยู่ยังเทิงอยู่
เอาไม้เสียบมาเลย อยู่ทางแหนนั่น อยู่ที่แหนนั่น อยู่ที่แหนน่ะ แหนขวา ขวา ขวา อยู่เซอ ดึงมา ดึงมา ดึงมา
ไปแล้ว
เอา เขาไม่เอาไปเอา
ฮะ
ไม่เอาไปเอา
โอ้ แม่มันวืนๆ อยู่เนาะ
เอาไม้เสียบแล้วก็ดึงออกมา ไม้หนีบคีบเอา คีบดึงออกมา มันตกลงแล้วบ่
ตกลงแล้ว
เอาคีบเอา เอาไม้คีบเอาแล้วดึงออกมา เอากับไฟเนี่ยจูดน้ำมันค้างกันข้างๆ นี่ครับ มันลุกๆ ก่อนนี่ ข้างตีนนะ เสพพะโล้ที่เราเอามา
โอ้ยเสียดายน้ำมันเบิดเว้ย
โอ้ยเสียเที่ยวนะครับ คือไม่เอา
ฮะ
คือไม่เอา หญ้าค่าอยู่หั่นก็เต็มผู้
เออเอาหญ้าข้าวมาเซ่เว้ย
ไปเอาหญ้าค่าไป
เอาหญ้าข้าว มันมีกาเฮาก็ดอกได้มันเจ็บแต่เด้
ผู้หญ้าค่าเป็นลุ่มอยู่ผู้ แล้วเอาหญ้ามาครับ ตาชานจะไปเอาหญ้ามาแล้วนะครับ ต่อหัวต่อนอนเวนรังใหญ่มากครับ แต่นั้นแต่ยังไม่เข้าไปดูแล้วนะครับ เอาไม้ลายด้วยอันเนี้ย เอา สุมไฟลุกๆเลย โอ้เขียด เขียดตัวน้อย ไม่เขียดตัวน้อย พอฟางหมดแล้วครับ นั่นแหละไอ้ดินอินโหมันก็เบิดน้ำมัน <laughs> วนเวียนวนเวียน
มีดีโหแล้วมันมีกาเฮาไปแล้ว
กาเนี่ยไหม
โอ้ไม่เห็นรีดมันละเนาะ รีดมันละเจ็บแท้ เออกา
ตอนนี้
บายจะระบาด น้ำตาซอยไป
ตาชานจะ ทำยังไง
เห็นมันอยู่สูงใครจะได้ทางลงมาอันนี้มันอยู่ต่ำๆอยู่ขี้ดินเนาะ ไม่ใช่ทางนี้เลย
จะใช้น้ำมันขี้เกียจเดินไปเอาน้ำมันนะครับ ก็จะใช้
ตกลงเข้าไปเบื้องพัด เห็นแต่ท้ออันนั้นมันเห็นแต่ท้อ
ห้างมันบ่
ข้างกาบมันน่ะนะ
ภารกิจเราต้องเสร็จสิ้นนะครับ ยกที่3นะครับ <laughs> ตาชานจะโดนต่อต่อยไหม <laughs> คืออยู่ในใจก็ว่าซื้อเลขบ่ถึงนะบ่ผิดนะ <laughs> โอ้ ลุงเบียน หลุดทางใหม่บ่ คือเป็นตาได้บุญหลายแท้น้อ น้ำมันไม่เหลือจักหยดบ่ เบิดเลยบ่
น้ำมันน่ะหมดเลย
เสียดายได้เอามาหน่อยเนาะ ยังไงต้องทำภารกิจให้เสร็จสิ้นนะครับ วันนี้เราต้องเอารังมันมาให้ได้ ไม่งั้นเราจะไม่กล้าตัดหญ้าตรงนี้นะครับ รอบที่ 3 เข้าไปแล้วครับ แต่จะจัดการให้นะครับ
ไม่เห็นหางมัน หางมันตกไปซะแล้ว
โอ้ เทิงหูเต็ง แต่จะคอยดูหลังให้นะครับ
หางมัน
เห็นอยู่เพาะ
ไม่เห็นหางมันตกไปทางใด เห็นแต่ซากหาง
นี่อยู่หม่อง
ไม่เห็นเลย
โอ้ จุดนี้เนี่ยไฟนะ ไม่เห็นบ่ ตกอยู่ขี้ดิน
โอ้ เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นอยู่แล้ว อย่ารอมันตอด มันเห็นอยู่แล้ว มันไม่เห็น จ้างมันตกไปทางเลย
ไม่เห็นบ่
มันทางเหรอปะ ไม่เห็นมันน่ะมาต่อโถฮะ ไป มื้ออื่นมันก็หนีแล้วไป ไม่ได้ก็จะแล้ว มา ทางลงมันตก มันเจ็บแต่ใด ตอนมันเว้นนะเป็นหลุมจนเน่าคนได้มันตอดนะ
โอเค
มองมันตอดนะปะ
ภารกิจวันนี้ก็ จูดได้แล้วแต่ว่าไม่เห็นรังมันนะครับ
มันตกแล้วฮะหาห้างมันไม่เจอ อย่ามันตอดพอ
โอเค มันตกเลยหารังไม่เจอ โอเคกลับบ้านครับ โดยปลอดภัยไม่ได้เจ็บ สำหรับคลิปนี้ก็ ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น มันหั่งเป็นกลมๆป่ะเพาะ
ห้างมันคือเดี๋ยวห้างตัวธรรมดาห้างนี้แล้ว
โอ
แต่ปกติแมงมันนะมันนอนเว้นยามนี้นะยามเว้นนะ
้ เออ
ยามคืนมันก็เอาหากิน
เออ
แต่มันตอดนี่พิษมันหลายกว่าเขาตอดหัวซื้อ
บัดนี้มื้ออื่นมันละมื้ออื่นนี่มัน
หนีเบิดมื้ออื่นนะ
มีแบะหั่งกันไปบ่
ฮะ
เออ
แมวนะกบคูณอยู่หัน
เออ
แมวมันนะ
พรุ่งนี้เราค่อยมาดูนะครับ ถ้าเราไม่ตัดไม่เอารังออกนี่ แน่ๆเลย ไปตัดหญ้าไม่ได้นะครับเดินตามคันแทนาไม่ได้ โอเค คลิปนี้ตาชานทำภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ <laughs> ไม่โดนต่อยครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ